การเลือก charger ให้เหมาะกับขนาดแผงโซลาร์เซลล์ที่มีอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม เพราะหน้าที่หลักของ charger คือควบคุมการชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาเก็บไว้ในแบตอย่างเหมาะสม พร้อมทั้งคอยควบคุมการจ่ายไฟให้กับโหลดไฟฟ้า และยังป้องกันความเสียหายจากประจุไฟฟ้าที่เกินกว่าค่าปกติของแบตชนิดนั้นๆ หรือที่เรียกว่า overcharging หากมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว นอกจากอินเวอร์เตอร์ที่ควรเลือกให้เหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้งาน การเลือก charger เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะหากใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ที่ charger รองรับไม่ได้ ระบบวงจรไฟฟ้าของชุดโซลาร์เซลล์หรือชุด control เกิดความเสียหายตรุ่ยหรือช็อตถึงขั้นที่ใช้งานไม่ได้ วิธีการเลือก charger เพื่อใช้งานกับขนาดแผงโซลาร์เซลล์ charger มีหลายแบบหลายขนาด ในส่วนของข้อมูล charger ดูได้จากด้านบนตัว charger หรือฉลากที่มีมาอยู่ในกล่อง หรือจะลองเลือกใช้ charger รุ่นที่ร้านใช้อยู่ได้ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 รุ่น 4 แบบ คือ charger PWM 30 แอมป์รองรับการใช้งานกับแผงที่มีขนาดไม่เกิน 300 วัตต์ ใช้ระบบ 12 โวลต์ ต่อขนาดแล้วไม่ควรเกิน 390 วัตต์ ใช้ระบบ 24 โวลต์ ต่อขนาดแล้วไม่เกิน 780 วัตต์ charger PWM รองรับขนาดแผงโซลาร์เซลล์ได้น้อย แต่เหมาะกับชุด control ไฟที่มีกำลังไฟไม่สูง เช่นชุด 600 วัตต์ 1,200 วัตต์ และ 4,000 วัตต์มินิ ส่วน charger MPPT จะใช้อยู่ 3 แบบ แบบแรก MPPT 100 แอมป์รองรับแผงที่มีขนาดไม่เกิน 300 วัตต์ เช่นเดียวกันกับ charger PWM แต่ใช้ระบบ 12 โวลต์ต่อขนาดได้ 1,300 วัตต์ ใช้ในระบบ 24 โวลต์ต่อขนาดได้ 2,600 วัตต์ charger รุ่นนี้ทางร้านจะเลือกใช้งานกับชุด 3,000 วัตต์ ชุด 5,000 วัตต์ ชุด 6,000 วัตต์ Normal และชุด 6,000 วัตต์ Pro แบบที่ 2 MPPT SY 100 แอมป์สามารถรองรับแผงขนาดตั้งแต่ 450 ถึง 550 โวลต์ ใช้ระบบ 12 โวลต์ ต่อขนาดได้ถึง 1,200 วัตต์ ใช้ระบบ 24 โวลต์ ต่อขนาดได้ถึง 2,400 วัตต์ หรือต้องการใช้งานระบบอื่นๆ สามารถดูข้อมูลได้จากฉลากบน charger เลือกติดตั้งกับชุด 3,500 วัตต์ และชุด 5,000 วัตต์ และแบบที่ 3 MPPT 12-50 โวลต์ รองรับแผงขนาดใหญ่ได้ 1 แผงแต่ไม่เกิน 600 วัตต์ MPPT รุ่นนี้ทางร้านจะใช้กับอินเวอร์เตอร์รุ่น 8,000 วัตต์ เมื่อเลือก charger ให้เหมาะกับแผงโซลาร์เซลล์ได้แล้ว ยังต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพโวลเตจจากแผงโซลาร์เซลล์ในช่วงฤดูร้อนอีกช่วงแดดจะจัดแผงโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟได้สูง กรณีโวลเตจจากแผงมีมากเกินไป เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ชุด control เสียหาย ดังนั้นชุด control ที่ร้านจัดจำหน่ายอยู่แนะนำให้ต่อขนานไม่ควรต่ออนุกรม หรือมีแผงอยู่แล้วก่อนสั่งซื้อสินค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ